ก็กราบสวัสดีคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่อง OAKKUNG Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอน combo คาเวนดิสกับ หมัดเงือกนะครับทุกคน โอเค มามาดูกันเลยนะครับ ก็ skill ที่ผลที่ต้องใช้ก็คือผลมืดนะครับทุกคน ก็ในมือถือนะ ในมือถือ ในคอมก็ทำได้นะครับทุกคน ในมือถือนะครับ ก็ มาดูกันนะครับทุกคน มาดู skill ของอันนี้นะคาเวนดิสคาเวนดิสนะครับทุกคน skill ของคาเวนดิส skill แรกก็คือพุ่งพุ่งปาดแล้วทีนี้ถ้ามันโดนใช่ไหม skill มันจะฟันฟันรัวๆเออ แล้วมาดูเอ้ยเมื่อกี้แหละ แล้วมาดูอ่า skill X ของดาบคาเวนดิสสามร้อยนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้คือพุ่งแล้วก็ปาดนี่ไปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ผมก็คิด combo ขึ้นมาได้นะครับ คู่กับเอ่อหมัดมนุษย์เงือกนะครับชาร์กแมนคาราเต้ วี สอง นะครับทุกคน ก็นะครับทุกคนก็มาดูมาดูกันเลยนะครับทุกคน มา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  ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งฝึกเมื่อกี้นี่เองแล้วจะมาสอนทุกคนนะครับ อ๋อทุกคนก็เจ็บอยู่นะครับ แต่ว่า skill เอ่อ skill Z ของหมัด เอ้ยไม่ใช่ skill Z ของดาบไม่โดนนะครับ แต่ถ้าทุกคนทำมันโดนก็คือเจ็บมากเลยนะครับทุกคน ก็ตอนนั้นผมก็ทำมันโดนนะครับ ก็เพื่อนผมเกือบตายเลยทีเดียวนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะครับ ที่ผมไม่ได้ stream หรือไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็ผมไปฉีดวัคซีนมาก็ปวดแขนนะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับ อะไรขอลอง เพิ่งหัด อ๋อเพื่อนผมอยากจะลองอ่าของผมนะครับ อ่าเอาดิ เพื่อนผมจะลองอะโอเค อ่ะ ก็ครับทุกคนก็ผมก็ขอโทษนะครับ ก็ที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ อ่า อ่า แค่นี้เองเหรอเพื่อน โอเคทุกคนก็ผมแนะนำให้ใส่หมวกอะไรเนี่ยเขาเรียกหมวกอะไรวะเนี่ยหมวกอะไรอะ <laughs> หมวกแอดมินปะผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ มันบวกอะไรผมยังไม่รู้เลยเห็นนะ <laughs> ผมไม่ได้เล่นรหัสนี้มานานนะทุกคนผมให้น้องเล่นนะครับ ก็ทุกคนครับ <sighs> การใช้ดาบเล่มนี้นะครับ ทุกคนก็มือต้องเร็วนะครับ ทุกคนกดให้คล่องนะครับ ทุกคนต้องกดให้คล่องนะครับ แล้วทุกคน จะใช้ได้คล่องใช้ได้โหดเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนก็ใช้ได้ทุกทุกเล่มอ่ะเออถ้าทุกคนกดจนคล่องนะครับ ทุกคนอยาก พี วี พี โหดก็ได้ทุกเล่มนะครับ ก็มาดูกันอีกทีนะ โอ้ skill ไม่โดนอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองอ่าอยากลอง ทำไมตอนนั้นมันโดนนะทุกคนตอนนั้นโดนคือเพื่อนผมเกือบตายแต่อันนี้ skill แรกอันเนี้ยมัน skill เนี่ย skill เนี่ยมันไม่โดนอ่ะทุกคน skill skill Z อ่ะเออมันไม่โดนอ่ะงั้น ผมควรลองยังไงดีงั้นถ้าหันกลับไปผมก็ <laughs> แนะนำนะครับทุกคนก็ไม่โดนไม่เป็นไรครับขอให้สร้าง damage ไปก็พอนะครับทุกคนเออแล้วทีนี้ก็ค่อยไปใส่ skill มั่วใส่มันนะมันก็ตายเองครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็ <sighs> รอเพื่อนผมรีเลือดเสร็จนะครับทุกคน โอเค ก็ทุกคนครับ ผมขอฝากช่องนะครับทุกคน นะเพื่อนผมอยากลองอีกนะโอเค <laughs> ทำอะไรอ่ะ <laughs> ก็นะทุกคนนะ ก็สำหรับใครที่ถนัดชิปฟ้านะทุกคนก็มาดูกันนะชิปสีฟ้านะทุกคน ผมก็ไม่คิดว่าชิปสีฟ้ามันจะโดนหรือไม่นะ ก็ดูดมาก่อนเลย โอเค เอ้า อ้าว ผิดคน <laughs> เพื่อน เพื่อนอีกคนนะครับทุกคนนั้นก็คือเพื่อนอีกคนนะครับ มาสอเสือกนะครับ ทุกคนก็ <laughs> โอเค <laughs> เพื่อนมันมาสอเสือกนะครับทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกที เอาใหม่อีกที เอาใหม่อีกที เฮ้ย เดี๋ยวมึงก็ตายไอ้สัตว์ โอเค ทุกคนก็ ยัง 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 ออกมา ทุกคนดูเพื่อนผมดีแม่งกวนส้นตีนนะ ยัง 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 งั้นผมก็จะมาดูดอย่างนี้เลยนะครับทุกคนครับ ก็ ดูดปลาปั๊บ ปัง นี่สำหรับใครที่ใช้ชิปล็อกสีฟ้านะครับทุกคน ก็ถ้าใครหันหน้ามาทางนี้ หรือแล้วเอาง่ายคือหันข้างมาทางนี้ใช่ไหม แล้วกด skill X ของ ดาบคาเวนดิสนะทุกคน มันก็จะ skill มันก็จะ เอ่อ ยังไงอะ พุ่งไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าหน้าเราหันมาทางนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็เลยพุ่งมาข้างหน้าอย่างนี้นะทุกคน เออ ก็นะครับทุกคนครับ ก็ ไปดูกันอีกที คอมโบก็จะมีตามนี้นะ อุ๊ย โดนทุกคน เป็นไงครับทุกคนก็ skill Z โดนนะครับ ทุกคนก็ <laughs> ผมก็ฆ่าเพื่อนผม <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะโดน อ่า แป๊บนึงนะทุกคน ขอ ขอโทษเพื่อนแป๊บ โทษ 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 ทุกคนครับ คือเพื่อนผมตายเลยอ่ะ คือผมไม่คิดว่ามันจะโดนอ่ะทุกคน นี่นะครับ ทุกคนถ้ากดเร็วก็คือตายเลยนะครับ เอ่อ buff ของเพื่อนผมนะครับ ก็ buff เพื่อนผมอยู่ที่สามล้านนะ ผมอยู่ที่เจ็ดล้านนะ ไอพีหาย <laughs> เพื่อนผมหายเลยครับทุกคน เออ ก็คอมโบก็มีจะ ก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนครับ ถ้าเราไป ถ้า buff เราเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับ แต่ถ้า buff เท่ากันก็มันอาจจะไม่ถึงตายนะครับทุกคนครับ ก็นะครับทุกคนร้อยมา จะมาลองอีกทีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนมาลองอีกทีนะครับ ก็ผมอยากจะใช้ เอ่อ ไปใช้ พี พี อยู่นะ แต่ว่า ผม พี พี ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ทุกคน แค่มาสอนคอมโบก่อนนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวผมจะหัด พี พี นะครับ ซึ่งการไลฟ์สดในมือถือต้องผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ก่อนเท่านั้นนะครับทุกคนครับ นั่นแหละครับทุกคน ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน นะครับทุกคนครับ <coughs> <coughs> ผมจะไลฟ์สด พี วี พี ในมือถือนะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวผมบอกให้เพื่อนมาลองอีกทีนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนครับ ก็เพื่อนผมก็มาแล้วนะครับ ก็คืออย่างงี้นะครับทุกคนก็มันก็แรงนะครับ รวมทั้ง buff ด้วยนะทุกคนครับ คืออย่างงี้งั้นผมก็เลยชวนเพื่อนผมมาที่โคลอสเซียมนะครับทุกคนครับ มาที่โคลอสเซียมแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็จะมันจะได้แบบไม่เสียค่าหัวนะครับ ถ้ากดเร็วก็จะโดนเหมือนเมื่อกี้นะทุกคนนะ ถ้ากดเร็วเหมือนมันก็จะโดนเหมือนเมื่อกี้นะ ในคอมด้วยนะครับ ในคอมนะครับ ผมว่าในคอมน่าจะเร็วอยู่แล้วแหละ เออ งั้นผมก็จะมาสอน โอเค เพื่อนผมเต็มแล้ว ก็ skill X ไม่โดนเช่นเคยนะครับทุกคนครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับ ก็เอาง่ายคือถ้ากดโดนนะครับทุกคนครับ ก็ตายนะครับ รวมทั้ง buff นะครับทุกคน งั้นพี่ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนครับ เพื่อนผมจะลองบ้าง อ่า ลอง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 เดี๋ยวปัง เอาดิ เออ ปัง <laughs> อะไรของแม่งวะน่ะ <laughs> ก็นะครับทุกคนครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับ ก็เป็นช่องใหม่นะครับ ก็ผมหัดทำนะครับ เป็นอะไรกับคำว่าก็วะเนี่ยแม่ง โอเคนะทุกคนครับ บ๊ายบายนะครับ